ครับสวัสดีครับทุกๆท่านครับคลิปนี้ก็อยู่ที่ลำห้วยไผ่เหมือนเดิมครับ ครับมาเจอแล้วครับจุดที่ น่าเป็นห่วงครับแถวๆนี้ครับ ครับ ตรงนี้ก็อยู่ตรงฝายน้ำล้นบ้านโศกแดงนะครับ เผื่อ หน่วยงานปกครองท้องถิ่นครับอบตเผื่อเปิดมาเจอครับหรือว่า พี่น้องชาวอำเภอสนม พี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงครับแถวบ้านโศกแดงถ้าเปิดมาเจอก็ แชร์ได้นะครับฝากแชร์ด้วยนะครับไปให้ถึงหน่วยงาน ปกครองท้องถิ่นครับท้องถิ่นครับหน่วยอบตเนี่ยแหละครับ เพราะว่าตรงนี้ความเดือดร้อนของ พ่อแม่พี่น้องที่มีทุ่งนาแถวนี้แน่นอนนะครับนี่ครับน้ำตัวนี้ใกล้ปริ่มตลิ่งแล้วนะครับนี่นะครับแต่ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับ เพราะว่าดูรัศมี วิถีน้ำครับ ตรงโค้งมาตีโค้งมาตรงนู้นนะครับนะครับน้ำมันจะมากระทบกันอยู่ตรงนี้ครับ ตามวิถีน้ำนะครับตรงนี้ ถ้าตรงนี้ลงนะครับ นาแถวนี้เรียบร้อยครับนี่ครับตรงนี้ใกล้แล้วครับ ถ้าฝนมาอีกสักสองสามคืนติดต่อกันนะครับตรงนี้ไม่รอดแน่นอนครับ นะครับ นะครับโซนนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับอบตครับหรือว่าหน่วยงานท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องหรือว่าท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับถ้าเปิดมาเจอคลิปก็ แวะมาดูลูกบ้านท่านด้วยนะครับ <laughs> ที่หน้าบริเวณแถวนี้ครับ ป้องกันไว้ตอนนี้ยังเสียงบประมาณน้อยกว่าที่จะปล่อยให้ พืชพันธุ์เมล็ดข้าวของชาวบ้านที่เพาะปลูกไปเสียหายมากกว่านี้นะครับ เบื้องต้นก็ ดินลูกรังมาถมไว้สักสองสามคันรถสิบล้อก็น่าจะพอประประคองได้ชั่วคราวนะครับนะครับ ดีกว่าจะปล่อยไว้ครับปล่อยไว้นี่ทุ่งนาแถวนี้ครับไม่รอดแน่ครับเพราะว่าคิดว่าน้ำจะมาอีกเยอะนะครับนะครับ ทางทิศ ทางทิศเหนือน้ำนี่ยังมายังมาไม่หมดนะครับ น้ำยังมาเรื่อยๆนี่ครับตรงนี้จะจะหนักที่สุดแล้วครับ หรือว่าพอปีหน้าครับหน้าหน้าแล้งเสร็จแล้วก็ การขุดลอกคลองน่าจะ บรรเทา ช่วยบรรเทาได้ได้ดีที่สุดแล้วละครับอพอหน้าแล้งนะครับขุดลอกคลองน่าจะดีที่สุดแล้วครับเพราะตรงนี้เป็นทางโค้ง ทางโค้งของน้ำนะครับ น้ำก็จะมากระทบกันนะครับ นี่ครับส่วนนี้แล้วครับอันตรายที่สุดแล้วครับ น่าจะเข้าขั้นวิกฤตแล้วครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เผื่อเปิดมาเจอก็แชร์ไปให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการต่อด้วยนะครับนะครับ นะครับพิกัดก็อยู่ห่างจากฝายน้ำล้นตรงบ้านโศกแดงไม่ไกลนะครับ นะครับพิกัดอยู่ตรงนี้นี่แหละครับตรงทางโค้งนะครับ น่าจะเป็นโค้งตัว เอส นะครับตรงบ้านโศกแดงนะฮะ ของลำห้วยไผ่ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ